มีสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่า เรา เกาหลีจะเปิดสอบเมื่อไหร่นะครับ ก็ได้ไปสืบเสาะหาข่าวสารมาเพื่อจะแจ้งให้พี่น้องแรงงานไทยได้เตรียมตัวนะครับ ก็ พอทราบข่าว แบบคร่าวๆมานะครับว่า ประเทศเกาหลีเตรียมตัวจะเปิดรับสมัครสอบ ปีนี้ต้นปีนี้นะครับ หลายๆประเทศด้วยกันนะครับ อย่างเช่นเนปาลเนี่ย เปิดแล้วนะครับ เริ่มเปิด อินโดด้วยนะครับก็จะเปิดนะครับ ส่วนประเทศที่เริ่มเปิดไปตั้งแต่ปลายปีตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาก็คืออูเบกิสถานนะครับ พูดง่ายๆว่าอูเบนำหน้าเนปาล อินโดนี่รอกำหนดวันใส่วันเข้ามาเฉยๆนะครับ แต่ว่าจะเปิดแล้ว ประเทศไทยเท่าที่เราไปค้นหาข้อมูลมานะครับ ว่าจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ย เท่าที่ทราบเดิมทีต้องเล่าว่าเท่าที่ทราบนะว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะเท่าที่ทราบนะ เท่าที่ทราบเมื่อก่อน ตั้งไว้ว่าจะเปิด ปลายเดือนนี้ด้วยซ้ำนะ ปลายเดือนมกรานี้ด้วยซ้ำนะ แต่ว่า มันมีบางอย่างที่ไม่สามารถ ละไว้ในทางที่เข้าใจ ก็เลยคิดว่าต้องเลื่อนออกไปในช่วง ต้นเดือนกุมภานะครับ ต้นเดือนกุมภาก็น่าจะไม่เกินกลางเดือนนะเอาคำว่าต้นก็ตั้งแต่วันที่1จนถึงกลางเดือนนั่นแหละ ก็จัดอยู่ในต้นเดือนกุมภา แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากรับสมัครเสร็จแล้วเขาให้เวลา20วันนะครับ20วันสอบเริ่มสอบเลย ฉะนั้น เอาง่ายๆรับสมัครสอบเสร็จเมื่อไหร่ก็นับไป20วันเริ่มสอบโดยประมาณอย่างนั้นนะโดยประมาณนะ โดยประมาณนะไอ้นี้บางคนเวลาจับคำพูดผมไปพูดเนี่ยมักจะตัดบางตอนออก ถ้ามันไม่ตรงก็ต้องขออภัยจะให้มันเป๊ะเหมือนอ่านเอกสารวันสอบจริงมันก็คงไม่ใช่นะครับไอ้นี้ทุกอย่าง คือมันเป็นข่าว ที่เราไปเสาะแสวงหามานะครับว่า มันน่าจะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เท่านี้มีข่าวเอาแค่รู้ว่าประมาณไหนก็พอแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวกันซะนะครับพี่น้องแรงงานไทย รอบนี้อย่าตกขบวนนะ เพราะมันเป็นการสอบอุตสาหกรรม รอบใหญ่ ใครพลาดรอบใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเสียหายอย่างยิ่งเลยนะ เพราะกว่าเขาจะเปิดอีกรอบใหญ่มันก็ต้องเป็นต้นปีหน้า นะถ้าเปิดรอบย่อยๆลงไปอีกมันโควต้ามันก็น้อยการตัดคะแนนมันก็จะสูงขึ้นนะสมมุติว่าโควต้าเขากำหนดรอบใหญ่ออกมาแล้วมันคนสอบไม่เต็มโควต้าเขาก็อาจจะเปิดรอบย่อยลงไปอีก เหมือนปีที่แล้วอุตสาหกรรมผู้ชายเปิดถึง3รอบนะ เห็นไหมถ้ามันไม่เต็มมันก็จะเปิด เพิ่ม แต่โควต้ามัน โควต้าน้อยคนที่จะสอบผ่าน มันก็ต้องตัดคะแนนสูง ฉะนั้นโควต้าใหญ่มันตัดแน่นอนแหละมัน110คะแนนขึ้นไปฉะนั้นคุณอย่าพลาด นะครับ นะมีหลายคน ยังถามมีอีกนะผู้ชายเปิดไหมเปิดแน่นอนผู้ชายผู้หญิงเปิดไหม คือ มันไม่สามารถที่จะไปเสาะแสวงหาข่าวได้ชัดขนาดนั้นนะใครจะไปรู้ล่ะ ก็รอข่าวอย่างเดียวเอาแค่วันเนี่ยก็ ดูออกแล้ว นะครับเป็นรอบโควต้าใหญ่นะครับ ถ้าผมรู้หมดผมก็คงบอกหมดทุกอย่างแหละ แต่ผมรู้ไม่หมดเนี่ยผมก็ตอบได้ไม่หมดจะให้ตอบชัดฟันเปี้ยงมันก็เป็นไปไม่ได้อันไหนรู้เราก็บอกอันไหนที่เราไม่รู้ชัดเราก็ไม่กล้าบอก ถ้าบอกไปผิดแล้วมันก็เสียหายนะครับ หรืออันไหนไม่ชัดเราก็ต้องขออภัยก่อน เราก็บอกว่าคือขออภัยนะมันยังไม่ชัดเจนเราก็บอก หรือจะอันไหนเดาเราก็บอกว่าเดาอันไหนคาดเราก็บอกว่าคาดนะครับ ส่วนข่าวการรับสมัครสอบ งานบริการ ปีนี้มีพิเศษนะปีนี้น่าจะสอบกันทั้งปีอ่ะ มีปีนี้พิเศษก็คือมีภาคบริการเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่า ปีนี้มันก็มีทั้งอุตสาหกรรมก็เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็มีอุตสาหกรรมเหมืองแร่ใช่ไหม มันจัดอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมด้วยนะครับ แต่ว่าปีนี้มันมีแผนกอีกแผนกหนึ่งก็คือหมวดอีกหมวดหนึ่งก็เรียกว่าอุตสาหกรรมบริการงานบริการนะงานภาคบริการถึง 13,000 คนเนี่ย ใน16ประเทศอะนะ ฉะนั้นในภาคบริการเนี่ย เท่าที่ข่าวมานะ อันนี้อย่าเพิ่งเอาไปยืนยันนะ เท่าที่พอจากข่าวลางๆมาเนี่ย มิถุนา ผู้หญิงเตรียมตัวเถอะผู้หญิงเตรียมตัวได้เลยพวกงานบริการอย่างเช่นเอาคิดง่ายๆงานบริการในโรงแรมอย่างนี้ไหม ทำความสะอาดเป็นแม่บ้านในโรงแรมในเกสต์เฮาส์ในคอนโด อะไรพวกนี้อ่ะแล้วก็ผู้ช่วยกุ๊กในครัวอะไรอย่างเงี้ยความจริงก็คือเป็น พนักงานเสิร์ฟดีๆนี่เองผู้ช่วยกุ๊กแต่บางคนไม่มีเสิร์ฟหรอกเกาหลีก็มีแค่นั่นเอาประมาณนั้นแหละ ทำความสะอาดนะ งานภาคบริการเนี่ยผู้หญิงเน้นผู้หญิงเลยนะ คาดว่าจะมาในช่วงเดือนมิถุนา คงยังไม่ไวๆน่าจะเป็นมิถุนานู่น นะครับ ก็ เท่าที่ข่าวมานะอันนี้ยังไม่กล้ายืนยันและฟันธงหรอก เพราะฟันธงไปก็ ผิดทุกที อ้าวเตรียมตัวงานอุตสาหกรรมรอบแรกก่อนรอบถัดไปก็เป็นงาน บริการ หรือถ้ามัน เกษตรจะมาด้วยก็ยิ่งดีนะแต่ว่าเกษตรยังไม่มีข่าวเลยมีคนถามว่าเกษตรจะมาเมื่อไหร่ครับก่อสร้างจะมาเมื่อไหร่ครับก่อสร้างยังไม่สอบทักษะเลยมาถามก่อสร้างแล้ว เกษตรผู้ชายก็เพิ่งสอบไป ถามแล้ว ผู้ชายยังไม่ได้บินหมดเลยบางคนยังไม่ได้บินเลยเพิ่งสอบใส่รายชื่อไปถามแล้วจะเปิดเมื่อไหร่โอ้ย นะ อย่าเพิ่งถาม ข่าวเกษตรข่าวก่อสร้างลบไปก่อนลืมไปก่อนเพราะว่าไม่มีข่าว ข่าวมาตอนนี้ก็คือนี่แหละ เท่านี้แหละ นะอุตสาหกรรมต้นปี บริการมิถุนา ประมาณนั้นถ้าผิดพลาดขออภัย ผิดพลาดขออภัยนะย้ำก่อนนะอย่าเอาคำพูดผมไปบอกมิถุนาอาจารย์มาบอกนะผิดพลาดขออภัยอันนั้นข่าวมิถุนานี่ยังไม่ชัวร์หรอก แต่บริการเนี่ยคิดว่าอย่างไงก็ หลังเมษาไปแล้วอะหลังเมษาไปแล้ว แต่อุตสาหกรรมนี่ข่าวมา ค่อนข้างใสกิ๊บ รับสมัคร ต้นกุมภาสอบต้นมีนาอย่าให้ฟันธงวันที่เลยเพราะวันที่ยังไม่รู้ รอใส่วันที่เอาพูดตรงๆรอใส่วันที่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ วันที่ยังไม่มีใครรู้หรอกตอนเนี้ยทุกคนอะ ทุกคนยังไม่รู้วันที่ รอใส่วันที่รอใส่สกอร์วันที่โอเคนะ เตรียมตัวเถอะเตรียมตัวเรียนภาษาได้เลยนะครับอย่ารอช้าครูเรียนศึกษาเปิดอยู่มาเรียนภาษาให้ได้ เรียนภาษาให้เก่ง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ นะเลือกเรียนก่อนสอบที่โรงเรียนโคเรียศึกษาอุดรธานีนครพนม อุบลราชธานีเลือกได้3ที่ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับขอบคุณครับ